วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกสาม
ตัวคือพระศาสนา แล้วให้เราถึงมองเห็น
วันนี้ก็เป็นวันสอบ
ประโยชน์ของสุจริตธรรม
นักธรรมชั้นโทนักธรรมชั้นเอกที่วัดสะแก
ที่จะ บังเกิดแก่ตัวเราและก็บังเกิดแก่พระศาสนา
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็มีพระภิกษุ
ธรรมะอะไรล่ะ
สามเณรมาสอบนักธรรมชั้นโทนักธรรมเอกก็ประมาณ
ก็คือที่เราได้ฟังเป็นบทก็คือตัวหิริและโอตตัปปะ
สามร้อยกว่ารูป
อันนี้ก็ ทุกท่านที่ได้รับ
อันนี้ก็
กระดาษใบ
ได้รับคัดเลือกจากอำเภอขามสะแกแสงให้เป็นตัวแทนอำเภอได้มา
รับใบสอบแล้วก็ให้เขียน
คุมสนามสอบนักธรรมชั้นโทห้องที่หก วันนี้ก็สอบวิชาวินัย ของนักธรรมชั้นโท
ก็เขียนกับเลขที่นะครับเลขที่ทุกรูปทุกองค์
เน้นไทยใช้อาจารย์นะจับนี่เด้อ
แต่ก็รอในช่วงนี้ก็รอ
จับนี่เราเดินมาหาอาจารย์เด้อ
อ่านหาอยู่นะ สำหรับท่านคณะกรรมการนะก็วันนี้ก็ได้ลงหมายเลขนักเรียนผู้ขาดสอบนะตั้งแต่เลขที่ น้อยไปหามากนะ แต่ละห้องผู้สอบจำนวนเท่าไรขาดสอบกี่รูปนะ ตั้งแต่มีรูปใดบ้างหมายเลขใดบ้างที่ขาดสอบ แล้วก็เซ็นชื่อ ในสมุดใบรับ ทั้งสองรูป